หมานคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทักทายสำบายดีตอนแดงๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็รวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้แม่น้องโซก็สิพาพี่มาน้องมาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาหาหน่อไม้รอบแรกว่าซั่นซะมาหาบอนแม่น้องโซมาหาเมื่อวานนี่แหละแต่ว่าไปกะแม่น้องโซก็สิไปแวะเบิ่งเห็ดปวกบอนที่ว่าแม่น้องโซเอาเมื่อวานนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามามื้อนี้ก็มากับพ่อน้องโซพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันส่วนน้องโซเพิ่นอยู่นำยายเพิ่นหั้นนะแต่ว่าก่อนไปกับแม่น้องโซก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแม่น้องโซเนาะ มาเป็นกำลังใจให้ตลอดมากอะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามรับชมไปนำแม่น้องโศกว่าแม่น้องโศกสิมานบ่มื้อนี้นะสิได้หยังตอนแดงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้หรือว่าเห็ดก็ดีเนาะพ่อหยังก็เอาพี่น้องเอ้ยไป
สำบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาสิไปแวะเบิ่งเห็ดบ่อนที่เฮาเห็นก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนสิไปหาหน่อไม้กะสิมาแวะเบิ่งเห็ดปวกก่อนพี่น้องเอ้ยว่าออกบ่ได้บ่ฮักแม่น้องโศกเอาหลายเติบเลยป้าพี่น้องเอ้ยเห็นอีกแล้วบ่นี่กำลังจุจุนี่ออกอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ของของเอาเมื่อวานนี่มันมันพ่นท่านเบิดพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ปาตัวมันพ่นท่านเบิดวานนี่พี่น้องเอ้ยมันกำลังออกปาตัวนี้กันอีสามโลพี่น้องเอ้ยดอกบักใหญ่เดียวผู้ดีงามตัวซ้ำๆนี่อืมตัวนี้บานเด้พี่น้องเอ้ยสงสัยอันตัวแม่น้องโซบ่เห็นเมื่อวานเนาะแต่ว่าตัวนี้มันจะบานเห็นบ่คืนเดียวบานโอ้ยสามดอกนะอืมนี่ปาดดอกซุ่มนี่พี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ดอกเต้อดีดอกนะนี่อืมพุ่นเดี๋ยวเก็บเห็ดแล้วนี่ก็สิเลาะหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ก็อยู่แถวเดียวกับเห็ดนั่นแหละพ่อเห็ดก็เอาพ่อหน่อไม้ก็เอาพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดแล้วกะมาหาหน่อไม้ต่อพี่น้อง นังดินมัน เดี๋ยวยิบอันกระจูคนเอาเห็ดปวกออกแต่กระตาพี่น้องเอ้ยแม่โซกลงถืออันกระทุงยางมา นี่โอ้ย คือสีน้อยแท้บาดนี้แม่งก็ได้ เพราะว่าเขาสิใส่หน่อไม้นะยามมัน เอาใส่น้ำกันยามมันมุนพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกะได้หลายเติบอยู่ มีแต่ดอกงามๆ หาหน่อไม้ไปหน่อไม้มากกับพ่อเห็ดเผิงพี่น้องเอ้ย ป๊าดดิ อืม โอ้ย ดอกบักใหญ่นะ สามดอก สามดอกสี่ดอกพี่น้องเอ้ยห้าดอก มันคือหลายดอกแถมเมื่อปุ่นนะ อืม หาหน่อไม้ต่อพี่น้องเอ้ย เห็นหยังก็เอาเบิด สายาสอกินเคียงละบาดนี้
ป๊าดแม่แม่น้องโชค
หยัง
เพิ่งดอกไง
ใส่
เอาเบิ่งนี่
ปาดเพิ่นมาเพิ่นโพเฮ็ดเพิ่งดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยอยู่ใส่เฮ็ดเพิ่งดอกใหญ่ อือหือพี่ แต่เฮ็ดเพิ่งพี่น้องเอ้ย ปาดพุ่นอยู่ไหนพุ่นมีเฮ็ดเพิ่งพุ่น พุ่น
อืมดอกไงพี่
โอ้ยเห็ดเผึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อเห็ดเผึ่งอีกแล้ว พุ่น ดอกบักใหญ่นึง อือหือพุ่น ปาดพี่น้องเอ้ยแต่เห็ดเผึ่งนี่ก็สิเต็มกระตาแม่น้องโซกระบาดนี่ มามื้อนี้มานเห็ดเผึ่งพี่น้องเอ้ยมานเห็ดเผึ่ง โอ้ยเดี๋ยวมุนปลาทำไมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ยซอสอ่อน ส่วนเฮ็ดคัน แม่น้องโซกเอาไว้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเอาไว้อยู่ถ่าอยู่รถพุ่นเฮ็ดกะคันสิใส่มานำกันก็อย่ามันมุนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราหามาใหม่ต่อบัด ป๊าดจนเหี่ยวพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่แม่นหน่อไม้สังอันบ่แม่นหน่อไม้ไผ่เด้อพี่น้องเอ้ยหน่อไม้บง เห็นบ่ โอ้ย พวกแม่ เหี่ยวละ อีกรอบนึงเลย เดี๋ยวเอาเห็ดเผิ่งนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เห็ดอีกละ เมาเห็ดเผิ่งกันมัน โอ้ยได้แต่ปลายมันอันนี้บ้าน โอ้ซ้อนกัน หลอกอีบีสังไง เดี๋ยวเบิ่งจุดจี้ก็พี่น้องเอ้ยว่ามีบ่ เห็นอันแม่น้องกิบเพิ่น ไล่หลายน้ำแม่งนี่ เอ้า มีเฉย เอ้า มุงบักไงอยู่ตัวเดียว ปาดพี่น้องเอ้ย ตึงยึง ตึงยึงตึงยึงพ่อเฮ็ดปวกอีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่พ่อน้องซอกข่อยพ่อเฮ็ดปวกอีแล้วมาเบิ่งพี่พี่นี่เห็นบ่พี่น้อง กำลังขึ้นอีกแล้วนี่เห็นกำลังออกอีกแล้วนี่นี่นี่ โลกลำลำจุบูจุบูพี่อยู่ไหนพี่ก็มีพี่น้องเอ้ยนี่พี่ซุ่มกำลังออก โอเคเดี๋ยวจะเอาคนพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลังย่านเขาได้ยินจะให้พวงโซ่เพิ่นก็ย่างมานี่
ป๊าดแม่น้องโชค
เออ
เฮ็ดหยังอะน่ะ
ปากหลังค่อยพอเฮ็ดปวกอีกแล้ว
แม่นบ่ซะ
มาเบิ่งอืม
ป๊าดพี่น้อง เห็ดปวกแล้ววะนี่
ม่วนมันแม่นเฮ็ดที่สังมันแม่นเห็ดปวกเนาะ หมานคักพี่น้องเอ้ย อืม
เอาเสียมหลุดยัง
ม่วนสิปนเอาเมื่อเบิดจัง
มาปลูกไว้เฮือน
โอ้พอน้องโซ่จังไรเมื่อปลูก
ลงไป
ปาด สะอ่อนพี่น้องเอ้ยหมานคักหาเห็ดโลบคำคันมามื้ออื่นเช้าก็หวาน โอ้ย มันอยู่เป็นจุ่มพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกหู อันเห็ดปวกโพนมาซั่นซะ เอิ้นเห็ดปวกโพนพี่น้องเอ้ย โซ่ก็หาหน่อไม้ก็ทั้งใดหน่อยหนึงก็มาพ้อเห็ดปวก ก็เอาเห็ดปวกซะดอกเนาะ พ่อหยังก็เอาพี่น้อง มาแต่แนวกินได้โอ้ยดอกจะว่าใหญ่บ่หายแท้ ทั้งใหญ่ทั้งผู้หายพี่น้องเอ้ย พุ่นบักหลายดอกหนึง ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็เซาหาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยสิมาเก็บเห็ดใส่กระตาบัดนี้เตรียมสิมื้อเพราะว่าอันมันใกล้สิค่ำแล้วว่าซั่นซะเนาะเดี๋ยวเก็บเห็ดปวกออกใส่นี่ก่อนคันสิใส่ผสมกันเมื่อเลยน่ะมันสิ มุนพี่น้องเอ้ย นี่ เก็บออกก่อน เห็ดเผิ่งก็บักหลายๆหนึง พุ่น เห็ดปวกหลาย เห็ดหลายชนิด เดี๋ยวเก็บเห็ดปวกออกไว้ ถึงใส่กระตาบัด หน่อไม้กะหลายๆเติบอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้แกง โอ้ เก็บไปเก็บมากก็เต็มกระตาอัญะตัวบัด นี่เก็บปวกก็ได้โจมนึงคุณมีแต่ดอกงามๆงามคือผู้เก็บพี่น้องเอ้ยหวาน ไม่ต้องสู้ก็ได้อารมณ์ขันพี่น้องเอ้ย นี่ เต็มกระตาโอเคเดี๋ยวเมื่อพ่อกันอยู่เฮือนพอดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้แม่น้องโซ่กับสิพาวเมื่อก่อนก็ว่าย่านมันค่ำบัดนี้ ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็ได้ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเพราะว่ามันก็ใกล้สิค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเอาเห็ดออกจากกระตาก่อน ตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดปวก แล้วก็เห็ดเผิง เห็ดกะเอาออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโถงใหม่ก่อน ปาตุพี่อันนี้ยังอยู่พี่น้องเอ้ย มันอยู่ท้องพื้นยังโซ่บ่เห็นตัวนี้ หน่อไม้กะหลายๆเติบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซ่ก็สิปอกก่อนสิปอกแกงพี่น้องเอ้ยแกงเอา แกงอันใส่เห็ดว่าซั่นซะ เดี๋ยวปอกหน่อไม้ก่อน แกงน่อไม้ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย อันแกงใส่เห็ดเห็ดปวกแล้วก็เห็ดเผิงที่แม่น้องโชคได้มา ตอนนี้ก็ปอกแล้วเลยพี่น้องเอ้ยก็ได้บักหลายเติบอยู่ดอก เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็จักก่อน ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักก่อนบัดนี้ ตอนนี้กาหน่อไม้ก็จักแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ได้บักหลายเติบเลยจักแล้วก็ได้อื้อ ได้บักหลายหนึงโอเคเดี๋ยวเอาไปใส่หม้อแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ไปต้มก่อน โอเคเดี๋ยวเอาไปค้างไฟบัดนี้ เดี๋ยวถ้าอันในระหว่างถ้าหม้อต้มหน่อไม้จืดแม่น้องโซ่ก็สิไปหาตัดตีนเห็ดแล้วก็ล้างไว้ก่อน เดี๋ยวล้างก่อน เห็ดปวกก็ซอเลยล้างเลยพี่น้องเอ้ย ตัดตีนเห็ดก่อน ตัดออกแล้วแล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเห็ดมันอยู่แบบดินทรายนะเราจะต้องล้างหลายๆน้ำนี่ เดี๋ยวล้างอีกรอบสองพี่น้องเอ้ยรอบสองจะเอาเกลือใส่ เกลือใส่ให้มันอันละลายอันขี้ดินทรายออก คันเราเอาใส่มันก็จะมื่นไหล นี่เห็ดปวกมันก็จะมื่นพี่น้องเอ้ยนี่ คันแบบดินทรายมันอยู่น้ำโซกจังซี่มันก็จะออก เห็ดเผิงก็จนสิเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หักเฒ่าก็ยังแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย โอเค หลังจากล้างสะอาดแล้วก็มาตัดเป็นตอนก่อนพี่น้องเอ้ย คันบ่ตัดก็ใส่เบิดดอกก็ห่วยใหญ่โพด ตัดตอนน้อยๆส่ำหนึ่ง เห็ดปวกจะบ่ตัดดอกพี่น้องเอ้ย น้อยบ่หลายแกงใส่เบิดดอกเลย ตัดแต่เห็ดเผิง ห่วย เห็ดเต็มกระซ้ำอะญะพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้หรือแกงเห็ดเนาะบาดนี้ หาแต่ว่าอัน คนคนพิษกระเพาะนี่กินบ่ได้พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิงนี่ อันทั้งยายนี่เราบ่ได้กินเด้ เห็ดเผิงนี่เพราะว่าอันเพิ่นพิษกระเพาะพี่น้องเอ้ย กินลงไปแล้วก็โอ้ยแน่นเข้าแน่นเข้าเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิงนี่พิษกระเพาะเด้อผู้ใดพิษกระเพาะนี่ก็บ่แนะนำให้กินพี่น้อง แต่ว่าอัน มาบางแดงนี่ก็เพิ่นก็เอาเมื่อพี่น้องเอ้ยแม่น้องโชคให้เพิ่นเอาเห็ดปวกเมื่อเพิ่นสิเอาเมื่อป่นเมื่อป่นกินสองเฒ่าเพิ่นอันอยู่สวนพุ่นแหละ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นมานะเพิ่นนอนสวนเพิ่นเฝ้างัวเพิ่น ตอนนี้ก็เฮ็ดกะแม่น้องโซก็ตัดอันเป็นตอนเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปตำข้าวเบื่อถ่าอัน เดี๋ยวไปตำข้าวเบื่อถ่าก่อนบัดนี้ เดี๋ยวตำข้าวเบื่อกับบักพริกก่อน โอเค ข้าวเบื่อกะตำแดกเลยพี่น้องเอ้ยอันเดี๋ยวไปเบิ่งหม้อต้มหน่อไม้ก่อนอันบ่จืดบ่ตอนนี้กะหม้อหน่อไม้ก็น้ำบกเลยพี่น้องเอ้ยคือสิจืดแล้วแหละเดี๋ยวปรุงก่อนเดี๋ยวเย็นน้ำขมมันออกก่อนน้ำขมกะเอาออกเรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทำการแกงก่อนเอาน้ำยานางใส่แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วบาดนี้หลังจากข้าวคั่วแล้วแล้วก็เอาเห็ดลงบาดนี้โอ้เห็ดก็หลายดีพี่น้องเต็มหม้ออะยะเลยแล้วก็ทำการปรุงมันใส่เกลือก่อนเกลือแล้วก็เป็นนัวใส่นิดนึงตามด้วยปลาแดกบัดนี้ขาดอะไรก็คือปลาแดกอีกน้องเอ้ยโจกลงจักหน่อยโอเคเดี๋ยวเอาไปข้างไฟบัดนี้โอเคเดี๋ยวถ้าแต่มันฟดแม่น้องโซสิเอาผักคะมาใส่บัดนี้ตอนนี้กาหมอกระพดได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาผักขาใส่ก่อนปาดพดดวงดวงมึงนี่ปุ่นปุ่นน้ำเฮ็ดออกพี่น้องเอ้ยแกงอันหน่อไม้หรือว่าแกงเฮ็ดวันนี้เหรอปาดโอตัวโอตัวมึงนี่เดี๋ยวอีกถ้าจักหน่อยอันแม่น้องโซจะสิมาซีมเอาตอนนี้หมอกระพดได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวซีมมันก่อนอืมครบเครื่องพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวปรุงก่อนบัดนี้เดี๋ยวตักก่อนนี่พี่น้องกับข้าวแรกแม่น้องโศกมื้อนี้กะแกงหน่อไม้อันใส่เห็ดอันเห็ดปวกเห็ดเผิงพี่น้องเอ้ยหลายชนิดปาดอายทนๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาจุยน้ำกันเด้อบ่บ่อื่นบ่อื่นยังกินบ่หมด
หาบ่เห็นเห็นตู้เดียวมันกำลังขึ้น ไปเบิ่งมันได้เมื่อวานนี้ ได้เติบอยู่.